อยากให้เด็กเรียนให้สูง ไม่ใช่แค่ป หก อยากให้เด็กจบตรี ที่แน่ๆผมจะให้เด็กพื้นที่เป็นครู เมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นพื้นที่แบบกันดารนะนะ ลำบากเมื่อก่อนนะแต่นักเรียนตอนที่แรกใหม่ๆก็น้อยมีแค่ยี่สิบสามสิบคนเอง อยากเห็นเด็กมันมีความรู้ไอ้การศึกษามันมาก่อนนะนะอย่างผมนี่ขาดมั่งเหลือมั่งอะไรผมไม่สนใจนี่ เด็กๆเรียกผมว่าลุงโป่งครับผมเป็นคนขับเรือโรงเรียนบ้านภูเข็มผมขับเรือมายี่สิบปีแล้วครับ
หนูชื่อทรายค่ะ ชนกนันท์ก้อนทอง ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี คือหนูเกิดแล้วก็เติบโตอยู่ที่นี่ใช่ไหมคะ หนูก็เข้าเรียนที่นี่ตั้งแต่อนุบาลจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าค่ะ บริบทของโรงเรียนมันลำบากใช่ไหมคะ ไม่ได้มีความสบายมาก ครูเขาก็เข้ามาแล้วเขาก็ออกไปอะค่ะ ทำให้หนูเกิดแรงบันดาลใจว่าสักวันหนึ่งหนูจะต้องเป็นครูแล้วหนูก็จะต้องกลับมาอยู่ที่นี่โดยที่ไม่ทิ้งที่นี่ไปไหนอะค่ะ พอหนูกลับมาทุกอย่างเป็นเหมือนที่ตอนหนูอยู่แต่ว่า มีครูนิกนี่แหละค่ะที่ยังอยู่กับนักเรียนแล้วก็ครูเขาใส่ใจนักเรียนค่ะเขาสอนโดยที่แบบนักเรียนมีความสุขทุกๆอย่างในโรงเรียนเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น
ผมณัฐนันท์นกแก้ว เด็กๆเรียกกันว่าครูนิกครับ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านพุเข็ม ผมบรรจุอยู่ที่โรงเรียนแห่งนี้มาแล้ว ห้า ปีครับ ผมเป็นคนที่แบบว่าสอนที่ไหนก็ได้นะ ที่มีนักเรียนเนี่ย ผมพร้อมที่จะสอนอยู่เสมอ รอยยิ้มของเขาเนี่ยเป็นรอยยิ้มที่ออกมาจากใจเลย คือเราอยากให้ชุมชนแห่งเนี้ยเป็นชุมชนที่นักเรียนได้รับการศึกษา บริบทภายในนอกเมืองอะไรเนี่ยมันไปกันถึงไหนแล้วครับ แต่ตรงนี้ยังเหมือนอยู่กับที่เดิม เอ๊ะ ที่แห่งนี้มันเหมือนโดนหยุดเวลาไว้หรือเปล่า
ผมบอกแล้วกับผมที่ผมอยู่กับตรงที่คุณนิกอยู่ว่ามันอยู่คนละโลก มันตัดสัญญาณหมดเลยโทรศัพท์เข้าไปที่ไม่มีสัญญาณเลยทั้ง ตอนนั้นเป็นโควิดที่ใหม่ๆไงว่าข้างนอกก็เรียนออนไลน์จะเรียนยังไงสัญญาณไม่มีคิดด้วยนั้นแล้วว่าเราต้องหา ไวไฟ มาติดแล้ว แล้วผมก็พาเด็กมาผมต้องเฝ้าเด็กนะมาผมต้องเฝ้าเด็กอยู่ตรง ไวไฟ นะทั้งวัน อืมมันก็น้อยใจนะเขามันมองไม่เห็นเรานะทำอะไรก็ต้องคิดเองทำเองต้องศึกษาเองเขาไม่มีใครมาแนะนำเรา มันก็น้อยใจเหมือนกันนะพูดถึงนะ ที่แน่ๆผมจะให้เด็กพื้นที่เป็นครูถ้าคนพื้นที่มันจะพัฒนาง่าย ทีนี้มันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆมันผมว่ามันจะดูดี
ถ้าคนในท้องถิ่นเนี่ย สามารถกลับมาเพื่อเป็นครูในที่แห่งนี้ เขาจะสามารถมองประเด็นต่างๆได้ครบถ้วน ทำให้การพัฒนาเนี่ยมันเป็นไปได้อย่างง่ายครับ คือมันเหมือนเป็นบ้านเกิดเขา
น้องทรายนี่ก็บอกต้องทำให้ได้นะเอาคนแรกเลย
อยากให้ครูค่ะได้บรรจุไปตามโรงเรียนที่เขาอยากจะไปโดยเฉพาะแบบโรงเรียนบ้านเกิดของเขาที่แบบอยู่ในเขตทุรกันดารแบบนี้ค่ะ มันจะทำให้ ระบบการศึกษามันดีขึ้นนะคะ ถ้าเป็นไปได้นะคะ หนูก็อยากจะกลับมาสอนที่โรงเรียนบ้านบุเข็มค่ะ เพราะว่าเป็นที่ที่หนูเกิดและเป็นที่ที่หนูรู้ว่าหนูควรจะปรับตรงไหน เราจะได้แก้ปัญหาจากถูกจุดค่ะ ไม่ใช่เราแก้ปัญหาที่ปลายจุดอะค่ะ